สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายก็สิพามาเบิงนะคะเนาะ พาพี่น้องมาเบิงบักโก ลูกตะโก ลูกตะโกนี่ค่ะ นี่ลูกตะโก นี่ค่ะนี่ค่ะ พี่น้องเคยเห็นบ่ค่ะ ลูกตะโกค่ะ ลูกตะโก อันนี้อันนี้ทานได้นะคะ ทานได้นะคะ อร่อยค่ะ มันจะมีรสเปรี้ยวหวานค่ะ อร่อยนะคะ เห็นไหมข้างบนเยอะแยะเลย เดี๋ยวยายจะให้ดูนะคะหนู ข้างบนเยอะแยะเลยค่ะ นี่ค่ะ ลูกตะโกค่ะเขาเรียกลูกตะโกนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ ลูกตะโก บ้านเฮากะบางคนก็หูเนาะค่ะเนาะบางคนก็บ่หูเนาะค่ะเนาะ อันนี้บางบางบางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้นะคะ กินได้นะคะ ตะโกนี่กินได้ค่ะ อร่อยนะคะ มันร่วงเต็มพื้นเลยจ้ะ ลูกสุกมันจ้ะจ้ะ เห็นไหมคะ มันร่วงเต็มเลยค่ะ นี่ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ บางคนก็เคยกิน บางคนก็ไม่เคยนะคะ เนี่ย นี่ค่ะ ลูกตะโกอร่อยนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยมันจะออกรสชาติเปรี้ยวหวานค่ะ อันที่มันหล่นลงพื้นยายก็ไม่เก็บ ไปกิน ยายจะเก็บ อยู่บนโต๊ะนู่น เห็นไหมคะ เยอะแยะเลยค่ะ เห็นไหมหล่นเต็มพื้นเลยค่ะ หล่นเต็มเลยค่ะ อร่อยนะคะ พี่น้องอร่อยนะคะ นี่ค่ะ สวนก็ประมาณนี้แหละค่ะ อันนี้คือต้นมะไฟนะคะมะไฟตอนนี้ยังไม่ไม่ไม่มียังไม่ออกลูกนะคะ ยังไม่ออกลูกค่ะ อันนี้คือมะไฟ อันนี้คือต้นกล้วยค่ะ พามาดูสวนค่ะ มีลูกตะโกค่ะ ลูกตะโก อันนี้ อันนี้มันยังไม่สุกนะคะ มันยังดิบๆอยู่ค่ะ มันยังไม่สุกถ้าสุกแล้วอร่อยมากค่ะ สุกแล้วมันจะมีรสชาติออก <coughs> รสชาติออกเปรี้ยวหวานค่ะ ลูกตะโกนะคะ นี่คือต้นตะโกค่ะ บางคนก็รู้นะคะ มีใครรู้ไหมคะว่าต้นตะโกคืออะไร นี่คือต้นตะโกนาค่ะ ต้นตะโก ต่างจังหวัด ที่ต่างจังหวัดมีนะคะ ลูกตะโกนะคะ ลูกตะโก พาดูนะคะ นี่ก็สวนค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ บักโก้บ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พี่น้องอาจสิฮู้จัก นี่ค่ะยายพามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้แหละค่ะสวน ก็มีลูกตะโก หล่นหลายหลายพี่น้องเคยกินบ่เนาะพี่น้อง บักโก้บ้านเฮานะคะ มันก็จะออกลูก ออกลูกมาอันนี้อันนี้ลูกลูกยังยังมี ยังมีอันนี้อยู่นะคะเนี่ย นี่อันนี้ยังอ่อนอยู่ยังไม่สุกค่ะลูกอ่อนๆถ้าสุกแล้วมันจะออกเหลืองๆอร่อยค่ะ ค่ะมันสุกแล้วมันก็จะออกเหลืองๆนะคะพี่น้องแซ่บแซ่บ พี่น้องเคยกินมาเนาะค่ะ นี่ค่ะ งามบ่ค่ะ อันนี้ลูกอันนี้เขาเรียกลูกตะโก งามบ่ค่ะพี่น้องงามบ่ เคยกินบ่พี่น้อง นี่แหละค่ะ ลูกตะโก นี่ค่ะ ก็ประมาณอันอันอันนี้ จะเรียกอะไรล่ะ มันเหมือนน้อยหนานะคะพูดไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ ถ้าพูดเป็นภาษาอีสานนะยายพูดได้แต่พูดเป็นภาษากลางยายพูดไม่เป็นอันนี้เขาเรียกเขาเรียกว่าคำพิรสคำพิรส ลูกคำพิรสนะคะลูกคำพิรส มันจะออกไอ้ลูกแดงๆนะคะหน่วยมันสีแดงๆ กลมๆ แต่ว่าข้างในมันก็สิ คือคือคือไอ้น้อยนานะคะคือ คือบักเขียบนะคะ นี่ค่ะลูกตะโก กับประมาณนี้แหละค่ะ สวนกล้วยค่ะ <coughs> ประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าพี่น้องมาเลาะเบิง เดี๋ยวยายก็สิเก็บลูกตะโกไปกินส้มเด้อพี่น้องเด้อ จ้ามามื้อนี้ยายก็ว่ามาเก็บตะโกไปกินส้มอ่ะพี่น้อง อร่อยนะคะอร่อยค่ะมันจะมีรสชาติออก เปรี้ยวนิดหวานหน่อย นะคะอร่อยค่ะ เดี๋ยวยายจะเก็บแล้ว นะคะ ดูนะคะลูกตะโกค่ะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย